สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ กราบสบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องมื้อนี้ กับอ่อมหอยจูบเนาะ อ่อมหอยจูบเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเนาะ อ่อมหอยจูบเนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะ อ่อมหอยขม อ่อมหอยขมหรือว่าหอยจูบเนาะ คำเข่าจ้ำน้ำมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จ้ำน้ำมันก่อนหน่อยหนึ่ง โอ้ เป็นตาแซ่บคัก มีผักนำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผักบวบ <coughs> น้ำง่ายเนาะ แซ่บคักเนาะ กับข้าวเหนียว จ้ำน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หมากแข้งนำหน่อยหนึ่ง แซ่บเหมือนกันเนาะพี่น้อง กินข้าวเที่ยง โอ้ ตัวนี้แฮงหน่วยใหญ่เนาะ มันง่ายเนาะ จูบก้นมันก่อนเนาะ โอ้ ไข่เต็มเลย เต็ม มีไข่อะพี่น้อง มีไข่เนาะ ใส่กับข้าวเหนียวเนาะ กำลังจะเลิกเวียกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกหน่อยหนึ่งมื้อนี้ อนามัยเฮือนแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ อยากมาเฮิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมหอย เป็นอาหารอีสานเฮา โอ้ แซ่บคักอะ กินหอยต้องได้จูบเนาะพี่น้องเนาะ หอยขมจุ อ่อมหอยขมหรือว่าหอยจูบ ทางฝั่งลาวเขาเอิ้นว่าหอยขมเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าหอยจูบเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ จ้ำ คำเข่าจ้ำน้ำมันก่อนเนาะ ผักเนาะ น้ำหน่อยเนาะ จูบก้นมัน จูบก้นมันก่อนนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ่อมเพิ่งมันจูบเนี่ย แซ่บคักเลย เข่าใส่ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง ตัวนี้มาแข้งเนาะ มันจะมาแข้ง ตัวใหญ่ๆ เนาะ ก่อนอื่นหมด จูบก้นมันก่อน กับหมอข้างก้นด้วย จูบง่าย 2 บาทนะพี่น้องเนาะ บาททำอิดจูบก้นก่อน มาจูบข้างหัวมันเนาะ กับข้าวเหนียว แซ่บหลาย <coughs> ตัวใหญ่ๆ นะพี่น้องเนาะ จูบก้นบาทหนึ่ง จานหนึ่งเนาะพี่น้อง บ่มีแนวอื่นเนาะ อ่อมหอยแนวเดียวมัน ຈູບກົ້ນບາດໜຶ່ງເນາະ. ຈູບຫົວສອງບາດຮຽບຮ້ອຍ. ລະວັງຢ້ານຕາມັນເດີພີ່ນ້ອງ ມັນມີຝາປິດປາກມັນເນາະ. ເຮົາກໍຢ້ານເຂົ້າຄໍເຮົາ. ອ່ອມໃສ່ຜັກຂະແຍງແດ່ເນາະ ຜັກຂາດແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຜັກ. ຈູບກົ້ນກ່ອນ. ໂອ້ ໄຂ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໄຂ່ມັນ ມີໄຂ່ເນາະ ຈັບ ນ້ຳຈິ້ມ
3 ນາທີແລ້ວ.
ທຳເຂົ້າຈ້ຳເນາະ ນ້ຳກ່ອນ ເປັນນ້ຳງ່າຍ ຈູບກົ້ນກ່ອນເນາະ. ໜ່ວຍໃຫຍ່ຄັກ. ນ້ຳເນາະ ແຊບໆ ນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ເລີ່ມຈູບກົ້ນແລ້ວມັນບໍ່ອອກເນາະ ຈູບກົ້ນມັນກ່ອນເນາະ. ຈານໜຶ່ງຈັກຊິເບິດບໍ່ເບິດພີ່ນ້ອງ. ແຂງຄືເກົ່າ ມັນມີໝາກແຂ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ່ອມໃສ່ໝາກແຂ້ງ. ໂອ້ ເຂົ້າກໍເຂົ້າໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ລົງສີມາໃໝ່ໆເນາະ. ເຂົ້າຂາວໆ <coughs> ແຊບຫຼາຍ ແນວມັກພີ່ນ້ອງ ອ່ອມຫອຍ. ຈູບກົ້ນກ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຕິບບັກໃຫຍ່. ເອົາເຫຍໃສ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກ່ອນ ແຂງເນາະ. ລູບສອງບາດອອກເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືເຫັນອາຈານບ່າວທ້າວນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກິນເປັນຕາແຊບຫຼາຍ. ຈູບຍາກໜ້ອຍນີ້ ເອົາຝາມັນອອກກ່ອນເນາະ. ແຊບຄັກ. ໂອ້ ມັນມືທີສອງເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງ. ກັບເຂົ້າຈ້ຳນ້ຳມັນກ່ອນ. ແຊບ ແຊບຫຼາຍເນາະ. ເຂົ້າຈ້ຳ. ຈູບກົ້ນກ່ອນເນາະ.
เอาหนึ่ง โอ้ คักๆ พี่น้องเนาะ แซ่บหลายเนาะ คือง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ จบคนก่อนทำไมเนาะ คักๆ จำหน้ามันเนาะ หอม โอ้ คัก สุดยอดละ กล้องเมื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เห็นไหมเนาะ เจ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวมาแปด แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ฮอดแปดเนี่ย ข้อยจำอยู่แต่เด้อ
คักๆ มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะ ไปซื้อมื้อเช้าเนาะ ซื้อตลาดมา หอยกับแพงหลายเลย กล่องละ 5,000 กล่องน้อยๆ เนาะ ซื้อมา 15,000 มื้อเช้า